You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Daily.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดอดนบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารทางด้านเทคโนโลยีข่าวสารทางด้านวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily สำหรับใน อี พี นี้ก็มีหัวข้อที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับประชากรในประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะประเทศที่ระบาดหนักอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกานะครับต้องบอกว่ามีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเป็นความท้าทายที่สำคัญมากๆนะครับกับการฉีดวัคซีนให้กับประชากรในประเทศเพราะว่าวิธีการที่จะติดตามการกระจายของวัคซีนและกำหนดว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ได้รับวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าแต่ละคนเนี่ยได้รับปริมาณที่แนะนำตามแนวทางที่กำหนดว่าจะมีการจัด priority อย่างไรมีการจัดลำดับอย่างไรนะครับว่าจะมีการฉีดวัคซีนให้เพียงพอต่อประชากรในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างน้อย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยสามารถมีประสิทธิภาพที่สูงสุดซึ่งบทความของ Harvard Business Review เนี่ยก็มีบทความที่น่าสนใจที่ออกมานะครับนั่นก็คือในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของข้อมูลรวมถึงบทสรุปในการดำเนินการเพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของข้อมูลที่จะสามารถดำเนินการได้เพื่อแน่ใจว่าความพยายามในการฉีดวัคซีนของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีประสิทธิภาพและปกป้องข้อมูลในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวและป้องกันการกระทำผิดที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนข้อแรกคือส่วนของการกำหนดมาตรฐานนะครับในการแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคลที่ผู้ที่จะได้รับวัคซีนนั่นเองนะครับซึ่งข้อมูลด้านสุขภาพส่วนบุคคลรวมถึงบันทึกในเรื่องการฉีดวัคซีนที่มีการระบุตัวไปถึงบุคคลทั่วไปต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับโดยเฉพาะกับรัฐบาลของประเทศสหรัฐในการเข้าถึงและจัดการนะครับเนื่องจากกฎหมายความเป็นส่วนตัวของรัฐบาลกลางและรัฐแต่ละรัฐเนี่ยที่มีความแตกต่างกันซึ่งตัวอย่างของหมายเลขประกันสังคมที่สามารถที่จะถูกขโมยและใช้ในทางฉ้อโกงได้ไม่ใช่ทุกคนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีหมายเลขประกันสังคมซึ่งทำให้เกิดความยากลำบากนะครับในการตรวจสอบตัวระบุผู้ป่วยที่ได้รับวัคซีนที่ไม่ซ้ำกันซึ่งหากทำอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการซ้ำซ้อนเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนสำหรับส่วนที่สองนั่นก็คือการจัดการเรื่องทะเบียนการฉีดวัคซีนของรัฐซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีระบบที่มีการแยกส่วนนะครับเพื่อติดตามการบริหารวัคซีนตัวระบบเองเนี่ยมีข้อมูลการฉีดวัคซีนมีการลงทะเบียนส่วนกลางนะครับที่ สามารถที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์กับระบบทางคลินิก รวมถึงเวชระเบียนอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งต้องบอกว่ามีบทบาทสำคัญนะครับในการตรวจสอบการฉีดวัคซีนในช่วงการระบาดของไวรัส เอช วัน เอ็น วัน ซึ่งข้อมูลส่วนนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่ามันเป็นการแจ้งเตือนไปยังประชากรบางกลุ่มเกี่ยวกับการใช้วัคซีนนะครับ บางคนอาจจะต้องฉีดหนึ่งครั้งหรือสองครั้ง แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรชาวอเมริกันเท่านั้นนะครับที่ลงทะเบียนในระบบข้อมูลการฉีดวัคซีน ซึ่งต้องบอกว่ามีรูปแบบที่แตกต่างกันมากมายในหลายรัฐ และผู้ฉีดวัคซีนบางรายเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมในการลงทะเบียนเหล่านี้ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการให้ประชากรชาวสหรัฐเนี่ยสามารถที่จะได้รับวัคซีนก็ต้องมีการดำเนินการข้อตกลงการแบ่งปันข้อมูลกันระหว่างรัฐนั่นเอง ซึ่งมีการอนุญาตให้ส่งข้อมูลของการสร้างภูมิคุ้มกันโรคอย่างโควิด สิบเก้า เนี่ยให้สามารถที่จะข้ามพรมแดนของรัฐได้ แต่ที่น่าสนใจก็คือในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ออกคำสั่งฉุกเฉินเพื่อให้เภสัชกรและแพทย์ฝึกหัดในร้านขายยาเนี่ยสามารถที่จะสั่งและจัดการการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้แน่นอนนะครับว่ามันทำให้เพิ่มความท้าทายในการติดตามการฉีดวัคซีนเนื่องจากไม่ใช่ทุกรัฐนะครับที่กำหนดให้ร้านขายยาเนี่ยเข้าร่วมในระบบดังกล่าวซึ่งข้อบกพร่องทั้งหมดนี้เนี่ยจะขัดขวางความสามารถของอเมริกานะครับในการติดตามการฉีดวัคซีนกับประชากรให้ทั่วถึงนั่นเองสำหรับข้อที่สามนะครับเป็นการออกแบบพาสปอร์ตนะครับหรือหนังสือเดินทางของการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองต้องบอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าในเรื่องของพาสปอร์ตหรือการเดินทางข้ามไประหว่างรัฐหรือระหว่างประเทศเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับต่อไปในอนาคตที่วัคซีนเนี่ยเริ่มที่จะแพร่กระจายไปทั่วโลกมันก็ต้องมีระบบดิจิตอลบางอย่างนะครับที่ระบุตัวตนของพวกเราได้ว่าได้รับการฉีดวัคซีนไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับโดยจะเป็นรูปแบบของดิจิตอลและต้องมีการเชื่อมโยงกับข้อมูลในหนังสือเดินทางสำหรับการใช้เดินทางข้ามประเทศจริงๆโดยเฉพาะการเข้าไปในประเทศที่ยังเสี่ยงอยู่และอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือการทำงานร่วมกันของหนังสือเดินทางดิจิทัลนะครับหรือพาสปอร์ตสำหรับโควิด สิบเก้า เนี่ยในองค์กรต่างๆนะครับเช่นสายการบินหรือเครือโรงแรมต่างๆรัฐบาลทั้งในและต่างประเทศแม้แต่ระบบการดูแลสุขภาพสายการบินบางแห่งวางแผนที่จะสร้างแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Common Pass นะครับเพื่อตรวจสอบสถานะของโควิด สิบเก้า ของผู้โดยสารแน่นอนว่าต่อไปเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัวนะครับเรื่องของความเท่าเทียมกันของการได้รับวัคซีนเพราะว่าบางคนอาจจะได้รับหรือบางคนอาจจะไม่ได้รับซึ่งแน่นอนว่าหากเรามีรูปแบบของบัตรผ่านที่เป็นรูปแบบดิจิตอลเหล่านี้เนี่ยอาจจะถูกปฏิเสธการเข้าถึงสถานที่ต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานร้านอาหารโรงเรียนหรือที่อื่นๆนั่นเองสำหรับข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนั่นคือในเรื่องของการจัดการกับความเป็นส่วนตัวของข้อมูลและเรื่องของความปลอดภัยทางไซเบอร์แน่นอนว่าเรื่องของแฮกเกอร์หรือ Cyber Security เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการควบคุมความปลอดภัยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ไม่หวังดีเนี่ยมาขโมยข้อมูลต่างๆ จากผู้ที่ได้รับวัคซีนออกไปได้นะครับ และที่สำคัญปัญหาหนึ่งที่อาจจะส่งผลกระทบต่อรหัสประจำตัวหรือทะเบียนวัคซีนเหล่านี้ก็คืออาจจะมีผู้คนที่ใช้ข้อมูลที่ข้อมูลประจำตัวที่ถูกขโมยหรือปลอมขึ้นมาเพื่อจะได้รับการฉีดวัคซีนที่เร็วกว่าปกติซึ่งตาม priority ที่จัดไว้โดยรัฐความเสี่ยงที่สำคัญอีกประการนั่นก็คือการปลอมแปลงหรือบันทึกปลอมที่แสดงว่าบุคคลใดๆเนี่ยได้รับวัคซีนไปแล้วซึ่งบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รับวัคซีนไปนะครับคล้ายๆกับเราจะเห็นได้ว่าคล้ายๆกับพาสปอร์ตปลอมนะครับที่ใช้ในการเดินทางข้ามประเทศได้ซึ่งแน่นอนว่าต่อไปเนี่ยตัวดิจิตอลพาสปอร์ตที่ระบุถึงการฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะเป็น key สำคัญในการตรวจสอบว่าคนใดได้รับวัคซีนไปแล้วซึ่งสุดท้ายมันก็จะไปสู่ธุรกิจของการปลอมแปลง รูปแบบของบันทึกหรือข้อมูลดิจิตอลเหล่านี้นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆนะครับทั้งในประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเองหรือทุกๆประเทศนะครับที่จะเริ่มมีการฉีดวัคซีนเพราะว่าเรื่องโครงสร้างพื้นฐานข้อมูลเนี่ยเพื่อที่จะช่วยในการสนับสนุนการกระจายวัคซีนได้อย่างมีประสิทธิภาพและเท่าเทียมกันมากที่สุดและมีการแจกจ่ายตาม priority ที่สำคัญก่อนนะครับตัวอย่างเช่นในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่เป็นแนวหน้าก่อนรวมถึงผู้สูงอายุนะครับที่ต้องได้รับวัคซีนไปก่อนนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นความท้าทายที่สำคัญนะครับของทุกๆประเทศในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานทางด้านข้อมูลเหล่านี้นะครับเพื่อให้การฉีดวัคซีนเนี่ยอยู่ในรูปแบบที่มีความโปร่งใสและปกป้องข้อมูลส่วนตัวของผู้ที่ได้รับวัคซีนไปนั่นเองนะครับผมสำหรับรายการ Geek Daily ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวอัปเดตทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีใหม่ๆสามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็อยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางนึงในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านในทุกๆวันอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ